อะไรคะห้ามเล่นสไนห้ามเล่นสไนที่ถึง
ห้ามเล่นเงาห้ามเล่นเคียว
อ่านว่า
เร็วสิวะอยากเล่นแล้วเนี่ย เวลาน้อยเนี่ย
เดี๋ยวมาเล่น ไม่ได้นำนะไม่ได้นำเดี๋ยววันนี้อันไว้
อะไรมึงต้องเป็นคนสุดท้ายพันยาอยู่กับมาเลยเด้นี่กูในตัวล่อขับรถอย่างเดียว กูเอา skill นอกหมอกมาเลยเนี่ย
งับงับปุ่มงับปุ่ม จึกกี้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 กุจี้ มามามา อย่าลืมนะคะห้ามเล่นปืนนะคะผมห้ามเล่นระเบิดแล้วก็ห้ามเล่นเคียวนะครับ
อะไรคะห้ามเล่นสไนห้ามเล่นสไนที่ถึง
ห้ามเล่นเงาห้ามเล่นเคียว
คนไหนชื่อคุณพี่จะไม่ได้ดูนะคะโจโจ้อยู่ตี9นะคะผมน้องๆโจโจ้ตี9เด้อ
โอ้ยเหี้ย
โจโจ้ตี9
สปอร์ต กูเจอคนด้วยกูไปแล้วไม่เอาแล้วกูไปสปอร์ตก่อน ไปแล้วเว้ย ไอช่องหมอกบีก็ฝากพันยาด้วยนะเว้ยที่รอเราเองที่พึ่งของมึงที่พึ่งของทีมนะเซนเซเนี่ย เซนเซไซตามะ ไอ้ทันตายเว้ยไอ้ทันตาย ไอ้ทันโดนหมัดตาย โอ้ไปกันเป็นขบวน ไปกันเป็นขบวนขบวนเด็กแว้น คนอยู่ไหนคนอยู่ไหน เฮ้ยไม่ทัน เอาติดกูติดกูติด เฮ้ยกูติดสวยแล้ว ช่วยด้วยรถกูติดไป กูไปแล้ว ไม่ได้โอ้ยคนแม่งเพียบเลย เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย เห็นไหมเห็นเปล่า เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยกูโดนแล้วใช่ไหม อ้าวอ้าวโดนมึงโดน
คนตายแล้ว
ไปเอาติด โอ้ยไอ้ไปหลอดแทนที่จะมาช่วย ทำลายทิ้งทำลายทิ้ง แม่งเอ้ยรถกูสาขับตั้งนาน ติดเนินซะงั้น
อ้าวพี่ติดเดินผมติดขอบถนน
นี่แน่
ผมไปปล้นรถผู้หญิงมาลุง
อ้าวเร็วจริงขโมยรถผู้หญิงด้วย
ไม่เป็นไร
กูขึ้นด้วยลงด้วย ขึ้นด้วยสิ กูขึ้นไม่ทัน ไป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  เออจะได้ต่อยกูไม่ถึงเออขึ้นกันให้หมดขึ้นให้หมด เราอยู่บนบิ๊กฟุตเนี่ยมันต่อยฟันเราไม่ถึงใช่ไหมอุ้ยชนระเบิดเลยว่ะ
เปิดแล้วครับ
ไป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  บิ๊กฟุตแล้วมึงเอ้ยนี่ไงบิ๊กฟุต คนหน้าแหกมานะบอกเลย อุ้ย <laughs> โดนใครลูกโดนด้วยเมื่อกี้มึงตาย สู้ สู้เฮ้ย
อ้าว
รถระเบิดเฉยเอาวิ่งนี่ครับอยู่ทำไม อยู่ทำไมรถระเบิดแล้วไปไว้ขึ้นภูเขาก่อนขึ้นภูเขาก่อนวงอยู่ภูเขาเดี๋ยวเราไปต่อตัวขึ้น วู้วู้โดนเว้ย
เข้าใจ
ขึ้นฟ้าแล้วบอกเลย
ลุงจะไต่ขึ้นฟ้า ใครเอายามั่งใครเอายามั่งพอเปล่าแมน
ยาเต็มแล้วเป็นไร
มีบอกเอาเลย โอ้
26ก็ครบแล้วไง
ฟิว
เอาละครับจังหวะนี้การเหตุการณ์ต่อพันยาประวัติศาสตร์ของลุงนะ
กูล่วงมาแล้ว ไม่ทันแน่เลยไม่เอา skill มาหน่อยไงกูว่าแล้ว <laughs> skill
หล่อได้เปล่า
อ้าวซึ่งไม่ได้ skill พันยาเพิ่มเลือดมาคิโล เทียมแมน number one อาจารย์เซนเซ่เซนเซ่โอ้เซนเซ่กู
ไหววะ
สแตมโอ้นิดเดียวเองสีสี่เฉยนึกว่าที่สองสิ
一か八か極限まで真っ赤に燃やせ鋼の刃。奇跡の一撃を。